สภาพจ้ะนี่เกิดการระเบิดของเนื้อปูนนะจ๊ะเกิดจากความชื้นนะจ๊ะเกิดจากน้ำที่ขัง
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
นี่เป็นช็อตพิเศษละกันนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านหลังนี้อย่างที่บอกอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแพนกล้องไปเลยจ้า อุ้ยโปรเจกต์กลางปีรับฝนมาเลยจ้ะมิถุนายนเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำนี่ <laughs> โปรเจกต์ที่เท่าไหร่รู้ไหมเธอโปรเจกต์ที่สี่สิบหกแล้วบ้านรัชดาซอยสี่สิบสองจ้าสวัสดีครับพบกับ bollydesign แปดเจ็ดแปดอีกแล้วนะจ๊ะมาแล้วจ้ะโปรเจกต์กลางปีฝนก็ตกพรำๆแต่วันนี้ไม่ตกเลยจะแดดร้อนทำพิธีบอกกล่าวอุ้ยแดดสว่างสวัยเลิกดียามดีกับโปรเจกต์ที่สี่สิบหกของเราโปรเจกต์นี้มีชื่อว่าบ้านรัชดาซอยสี่สิบสองนี่เลยจ้ะทาวน์เฮาส์สองชั้นอายุกว่าสี่สิบปีนะคุณเดี๋ยวจะพาไปชมนะจ๊ะว่าสภาพหน้างานเป็นอย่างไรและเราจะปรับปรุงอะไรกันบ้างเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านกันเลยจ้ะนี่คุณโครงสร้างเดิมนะจ๊ะนี่มีระเบียงที่ถูกต่อเติมออกมาแล้วนะจ๊ะเป็นโครงสร้างลงเสาเข็มอะไรให้เรียบร้อยแล้วนี่นะจ๊ะร่องรอยจากโอ้โหสภาพจ้ะนี่เกิดการระเบิดของเนื้อปูนนะจ๊ะเกิดจากความชื้นนะจ๊ะเกิดจากน้ำที่ขัง
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
ระเบิดออกมาก็คือเห็นเนื้อในเหล็กนะจ๊ะปูนกระเทาะร่อนออกมาก็เดี๋ยวทำการซ่อมแซมนะจ๊ะปรับปรุงใหม่ในโซนนี้ทั้งหมดบริเวณหน้าบ้านทั้งหลายก็จะเปลี่ยนตั้งแต่รั้วเลยนะจ๊ะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะก่อขึ้นมาทำที่วางบ้านเลขที่กล่องไปรษณีย์สวยๆสักหน่อยขอดูรูปบรรยากาศหน้าบ้านที่เราจะทำหน่อยสิ เลิศ เป็นไงล่ะข้างบนนะจ๊ะนู่นจ้ะเป็นระเบียงน่ารักน่ารักต่อยืดออกมาทำหลังคาคุมไปเลยจ้ะคุมไปถึงสันหลังคาเก่าของอาคารเข้ามาในตัวบ้านจ้ะเข้ามาในตัวบ้านตั้งแต่นี่เลยจ้ะโซนแรกของเรานะจ๊ะก็คือลานจอดรถของเรานะจ๊ะทุกอย่างจะถูกปรับพื้นขึ้นมาใหม่นะจ๊ะดูพื้นเดิมนะจ๊ะพื้นเดิมก็จะปูกระเบื้องอย่างนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวทำการรื้อถอนออกนะจ๊ะ ปรับพื้นใหม่เพราะว่าระดับพื้นโรงรถกับระดับพื้นข้างนอกห่างกันแค่ห้าเซนเอง เดี๋ยวจะปรับใหม่ทั้งพื้นโรงรถแล้วก็ขยับไปพื้นในบ้านก็จะปรับปรุงใหม่หมด ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวเราจะก่อฉาบปิดหมดนะจ๊ะ เป็นผนังเรียบให้ดูแบบเรียบเรียบโมเดิร์น ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นล้นๆอยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ทำการตกแต่งด้วยแผงระแนงพรางตาเน่ขอดูรูปบรรยากาศโรงจอดรถหน่อยสิอ่าเป็นไงล่ะ น่ารักไหมล่ะโรงจอดรถ clean clean เรียบเรียบ ไปดูในบ้านกันต่อจ้ะ ไปเข้าบ้านกันเน่หน้าต่างเดิมนะจ๊ะ คุณดูนะจ๊ะว่ามันระดับพื้นเห็นไหมว่ามันถูกยกหนุนขึ้นมาตั้งแต่เดิมนะคะ ตอนนี้หน้าต่างระดับพื้นเนี่ยสูงแค่ประมาณ แปดสิบ เอง ซึ่งมันผิดสเกลอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาปรับหน้าตาตรงนี้ใหม่ ขอหน้าตาตรงนี้อีกทีนึงสิ โอ้ยเป็นกระจกบานเลื่อนผืนใหญ่เลยนะจ๊ะ มอง ซี ทู เห็นหน้าบ้านรับแสง เปิดก็รับลม ไปดูในบ้านกัน เข้าในบ้านเลยนะจ๊ะ อุ้ยประตูเหล็กสีเขียวเลยนะจ๊ะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในสภาพเดิมนะจ๊ะ พื้นนี่พื้นมันปูกระเบื้องมาอยู่แล้ว เป็นลายเขียวมรกตนึกว่าอยู่อ่าวมายา <laughs> อยู่ท้องทะเลไม่ใช่นะจ๊ะ นี่ก็คือกระเบื้องสภาพเดิม ซึ่งถูกปรับปรุงมาแล้ว บริเวณตรงนี้เองนี่ข้างบนนะจ๊ะฝ้าทีบาร์นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถูกรื้อออกแล้วก็ทำฝ้าห่อคานนะฮะเพื่อให้เพดานเราสูงขึ้น มาฝั่งนี้จ้านี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ area ที่ถูกเปิดนะจ๊ะถูกเปิดพื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นโซนรับแขก นี่เป็นช็อตพิเศษละกันนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านหลังนี้อย่างที่บอกอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี แล้วที่ประเด็นสำคัญของที่จะให้ดูช็อตตอนที่เขารื้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ พื้นข้างบนเป็นโครงสร้างพื้นสมัยก่อนหาดูได้ยากแล้วจะพามาดูเป็นยังไงมาเลยจ้ะมาในบ้านนะจ๊ะแพนกล้องไปเลยจ้า นี่นะจ๊ะคือโครงสร้างสมัยก่อนนะฮะก็คือโครงสร้างเสาปูนเหมือนกันเสาคานเหมือนกันแต่ว่าโครงสร้างพื้นเนี่ยนะคะมองไปเลยค่ะโครงสร้างพื้นก็จะเป็นโครงสร้างนี่คุณคุณจะเห็นคานซอยเล็กๆเนี่ยนะจ๊ะเป็นคานซอยแล้วก็เป็นอิฐบล็อกนะจ๊ะซึ่งมาเรียงต่อกันร้อยกันเป็นผืนเป็นโครงสร้างพื้นสมัยก่อนเป็นภูมิปัญญาวิศวกรสมัยก่อนที่ใช้โครงสร้างแบบนี้ซึ่งหาดูได้ยากมากมีไม่กี่หลังมีไม่กี่โครงการที่ยังเป็นโครงสร้างแบบนี้อยู่ดังนั้นก็ถ้าใครชอบที่จะโชว์โครงสร้างนี้ก็โชว์ได้เลยก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ โชว์ได้นะจ๊ะก็โชว์ได้แต่ของเราไม่โชว์นะจ๊ะของเราแบบว่าเน้นอ่าปิดเป็นฝ้าเรียบไปดังนั้นก็บ้านไหนถ้าเกิดเปิดมาเป็นโครงสร้างนี้ก็บอกเลยว่าบ้านคุณมีเสน่ห์นะจ๊ะ ห้องเก็บของเดิมนะจ๊ะก็จะถูกปรับปรุงใหม่นะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำก็จะสกปรกหน่อยก็เดี๋ยวจะถูกปรับเป็นห้องเก็บของเดี๋ยวไปดูโซนด้านหลังบ้างมาโซนด้านหลังทางนี้นะจ๊ะนี่คือบันไดนะจ๊ะบันไดโครงสร้างเดิมนะคุณดูพื้นบันไดสิพื้นบันไดก็คือเนี่ยถูกปรับมาแล้วหายไปขั้นหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวเราปรับก็จะหายอีกเหมือนกันจ้าหายอีกขั้นหนึ่งแล้วก็บันไดตรงนี้จะถูกรื้อทำใหม่ทั้งหมดเลยขอรูปบรรยากาศตรงมุมนี้หน่อยสิ อ่าบันไดใหม่นะจ๊ะเทคนิคของเราบันไดของที่นี่จะเป็นเทคนิคสอดเหล็กทะลุตัวลูกนอนบันไดมาเลยนะจ๊ะไม่ใช่เป็นอ่า เอาเป็นเหล็กมาวางบนบันไดนะจ๊ะจะเป็นเทคนิคแบบว่าเออร้อยรูทะลุเหล็กขึ้นมาเลยราคาก็เออเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเพื่อความเนียบเจ้าของบ้านจัดให้หน่อยค่ะ <laughs> มาด้านหลังนะจ๊ะบริเวณนี้จะไปห้อง pantry นะจ๊ะห้อง pantry ของเราก็เดินทะลุมาเลยส่วนห้องครัวนะจ๊ะของเดิมก็จะคนละ step นะจ๊ะนี่คนละ step จ้าไม่เอาจ้ะขอเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดพื้นของที่นี่ก็จะใช้พื้นกระเบื้องไซส์ใหญ่นะจ๊ะหกสิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนจ้ะไซส์ใหญ่ๆไปเลยลดรอยต่อของยาแนวแล้วก็ดูมีราคาดูหรูหรา <laughs> มามุมนี้จ้า pantry ตัว L ของเราก็จะมีฟังก์ชันตู้เย็นมี sink มีเตาขอดูบรรยากาศห้อง pantry หน่อยสิ เป็นไงล่ะครัวสวยครัว mood แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ขาวนะจ๊ะจะออก warm warm ออกดูแบบว่า nude nude หน่อยนะจ๊ะใครที่ไม่ชอบโทนขาวว่าอุ้ยกลัวเปื้อนง่ายจังก็ลองปรับเป็นโทนแบบนี้ดูจ้ะโทน nude nude สวยเหมือนกันมาเลยมาตรงนี้นะจ๊ะฝั่งขวาไปนะจ๊ะเราจะแยกไปในโซนของห้องน้ำขอดู perspective มุมนี้หน่อยสิ อ่าบานเลื่อนกรอบเฟรมสีขาวไอวอรี่นะจ๊ะขาวแบบนวลนวลเปิดไปในโซนซักล้างแล้วก็ทำโซนห้องน้ำขึ้นมาใหม่ซึ่งเดิมห้องน้ำจะอยู่ใต้บันไดไม่เอาจ้ะใช้งานลำบากระบายอากาศก็ไม่ได้ดังนั้นโยกมาโซนหลังบ้านเป็นโซน service ทั้งหมดคราวนี้ด้านหลังจะเป็นยังไงมาเลยนี่จ้าบรรยากาศของที่นี่ของเดิมเป็นอย่างนี้จ้านี่เป็นลูกหมุนจ้าหมุนติ้ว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 นี่นะจ๊ะ
ขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา
อยู่สองลูกลูกเล็กกับลูกใหญ่ก็จะทำการปรับใหม่นะจ๊ะหลังคาตรงโซนนี้จะถูกรื้อออกแล้วยกขึ้นกำแพงโดยรอบทั้งหมดก่อเบิ้ลมาใหม่เพราะว่านี่ ใช้กำแพงร่วมจ้ะสมัยก่อนเนาะอุ้ยมีรั้วเหรอก่อรั้วเลยจ้ะซึ่งทำไม่ได้ดังนั้นทำใหม่ก็จะยกออกหมดแล้วก็ก่อเบิ้ลไปเลยจ้ะสามด้านพร้อมห้องน้ำอยู่ตรงนี้ขอดูรูปห้องน้ำหน่อยสิ อ่าสวยเบลล่าห้องน้ำชั้นหนึ่งดูเรียบเรียบดูแบบว่าคุมโทนนะฮะออกแนวแบบ creamy creamy หน่อยนะจ๊ะก็เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งมีฟังก์ชันครบเลย
อ่างล้างหน้าชักโครกได้ยังมี
ชุดกระจก shower แบบว่า ซี ทู เปลือยๆด้วยส่วนตรงนี้ก็นั่นแหละจ้ะวางแท้งน้ำปั๊มน้ำแล้วก็ยังตากผ้าได้เนาะต่อไปเราไปดูชั้นสองกันต่อจ้ะ ขึ้นมาชั้นสองต่อนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะจ๊ะบันไดถูกปรับเปลี่ยนใหม่ ตอนแรกเจ้าของบ้านอยากจะย้ายบันไดให้มันดูกว้างขึ้น แต่มันทำไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าโครงสร้างเดิมของทาวน์เฮาส์เนี่ยมันถูกบล็อกไว้หมดละ เนี่ยช่องคงช่องคานที่มันวิ่งมาตรงเนี้ยมันขยายไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นมันก็ต้องมาปรับปรุงตัวรูปแบบแทนนะคะ ให้มันดูแบบว่าสบายตาขึ้น ดูให้มันแบบว่าน่าอยู่ขึ้น แต่ระยะความชันก็ยังคงได้ เท่าเดิมอะเนาะ มันไปไม่ได้แล้วคุณ มันถูกบล็อกไว้หมดละ มาขึ้นมาชั้นสอง ฝ้าทีบาร์นะฮะ ก็วางเป็นนี่เลยลายก่ออิฐ ขึ้นมาเลยเจอห้องน้ำนะคะ เป็นมาตรฐานของทาวน์เฮาส์ทุกหลังจะมีห้องน้ำอยู่บริเวณโซนกลาง คราวนี้มาดูห้องน้ำจากกล้องไปเลยจ้า คือกระเบื้องห้องน้ำยุคก่อนๆก็เป็นอย่างนี้จริงๆคุณ เป็นโมเสกชิ้นเล็ก เป็นกระเบื้องเซรามิกขนาด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้ว นี่ของเดิมจะเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวทำการรื้อทิ้ง ไหนๆก็ทำการรื้อทิ้งแล้วนะจ๊ะ ห้องน้ำห้องนี้จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นยังไงขอรูปหน่อย เลิศเลิศปะล่ะ เป็นห้องน้ำแบบว่า monotone โทนสีเดียวทั้งห้องเลย มีทั้งผนังพื้นแบบว่าเป็น material ชุดเดียวกันหมด ก็คือขอแบบว่าทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเก๋ปะล่ะ มาห้องหลังบ้านกันก่อนนะจ๊ะ ห้องหลังบ้านก็ค่อนข้างกว้างนะคะ กว้างกว่าทาวน์เฮาส์หลายหลังเลย ค่อนข้างกว้าง เดิมคือพื้นปาเก้ชิ้นเล็กนะ คุณดูนะ พวกเนี้ยตอนแรกว่าจะเก็บไว้แล้วก็ปูทับเลยก็ไม่เอาดีกว่า ไหนๆก็ มาละก็ขอเปิดพื้นเลยแล้วกัน แล้วก็เซลพื้นนะคะ แล้วก็ปูทับด้วย เอส พี ซี ข้างบน โอ้โห คุณดูสภาพฝ้าก่อนจ้ะ แน่ ตามอายุไขนะจ๊ะนี่คือแบบว่าสีหลุดร่อนสีไม่เกาะสีร่อน นี่ขนาดอยู่ในบ้านนะคุณยังร่อนขนาดนี้ ข้างนอกไม่ต้องพูดถึงทำใหม่แน่นอน การทำสีทั้งหลายพวกนี้เดี๋ยวก็จะทำสีระบบ skim นะคะ คือ skim ผนังใหม่ รองพื้นปูนเก่าสีรองพื้นและก็สีจริง ภายในจะเป็นสี ที โอ เอ Four Season กึ่งเงาเช็ดทำความสะอาดได้ ภายนอกก็จะเป็น ที โอ เอ ชิวันนาโนนะจ๊ะ ผิวเนียนนะคะ ก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดฝ้ามานะคะว่า ยกขึ้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันแล้วนะคะว่าเราจะยกฝ้าได้สูงที่ขนาดเท่าไหร่ตอนนี้ห้องเนี่ยน่าจะประมาณสองเมตรสี่สิบนะคะสองเมตรสี่สิบก็น่าจะสูงได้อีกหน่อยหนึ่งแต่เท่าไหร่ไม่รู้แหละหน้าตรงหน้าต่างปรับปรุงใหม่ขอดูบรรยากาศห้องนี้หน่อยสิ อ่านั่นแหละจ้ะบรรยากาศของห้องนี้เป็นไงล่ะน่าอยู่ขึ้นเยอะไหมต่อไปเราจะไปอยู่หน้าบ้านจ้ะหน้าบ้านที่เป็นไฮไลท์ master bedroom ของเราจะเป็นไงตามเลยไปหลังบ้านกันนะจ๊ะทางเดินก็เนี่ยค่ะประตูชนกันนะคะตรงข้ามกันก็เข้าห้อง master bedroom มาดู master bedroom ดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไร <laughs> นี่คือห้องบรรยากาศ master bedroom นะจ๊ะนี่เลยจ้ะก็เห็นบรรยากาศของห้องนะจ๊ะนี่เป็นซอกเป็นหลืบอยู่เนี่ยนะคะห้องน้ำเรามีการขยายห้องน้ำออกไปด้วยนะจ๊ะก็ให้ดูแบบว่าไม่อึดอัดเด็กสมัยใหม่นะจ๊ะวัยรุ่นสมัยใหม่ก็จะชอบห้องน้ำแบบใหญ่ๆหน่อยดูโปร่งๆสูงๆบ้านหลังนี้สูงแน่นอนจ้ะเพราะว่ายกเพดานทั้งบ้านไม่พอนะจ๊ะมามุมฝั่งนี้นะจ๊ะหัวนอนนะจ๊ะหัวนอนฝั่งนี้ฝั่งนี้กำแพงเดิมว้าถูกกากบาทไปแล้วจ้านั่นคือทุบออกแน่นอนทุบทิ้งแน่นอนเพื่ออะไรเพื่อเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ข้างนอกที่เป็นระเบียงชั้นสองเนี่ยจ้ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันจะเป็นยังไงมาเลยจ้ะกำแพงนี้เมื่อมันหายไปแล้วนะจ๊ะนี่เลยจ้ะนี่คือพื้นเดิมของของบ้านนะจ๊ะเดิมน่าจะเป็นระเบียงนะคะคิดว่าเดิมน่าจะเป็นระเบียงเพราะคุณเห็นไหมนี่คือรอยต่อ รอยแคลกของพื้นระเบียงเดิมดังนั้นบริเวณตรงนี้ที่เป็นระเบียงเดิมนี่นะคะอันเนี้ยคือหลังคาหน้าบ้านขอรูปหลังคาหน้าบ้านหน่อยสิ อ้าวนั่นแหละค่ะคือหลังคาหน้าบ้านก็จะถูกรื้อออกกำแพงอันนี้เป็นจันที่เคยอยู่ตรงนี้จะถูกขยายออกไปข้างนอกนะจ๊ะระเบียงเดิมที่มีพื้นที่ปูนเยอะๆเนี่ยนะจ๊ะก็จะเหลือพื้นที่ประมาณเมตรครึ่งและพื้นที่ด้านในก็จะกลายเป็นพื้นที่ห้องนอนใหญ่ๆหนึ่งห้องเต็มๆและเพดานตรงนี้ก็จะสูงปรี๊ดขึ้นไปเท่ากับระดับหลังคาอันใหม่หน้าบ้านเราเลยจ้า เดินออกมาข้างนอกนะจ๊ะอันนี้หายแน่นอนกำแพงใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะจะอยู่ประมาณนี้เลย ด้านข้างนะคะกำแพงสองข้างก็จะถูกก่อขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพื้นที่เดียวกับในห้องเป็นพื้นที่รวมห้องนอน master ใหญ่ๆหนึ่งห้องหลังคานะคะคุณหลังคาเห็นไหมนู่นนะจ๊ะนั่นแหละค่ะหลังคา บนสันหลังคาเดิมเนี่ยก็จะมีหลังคาระเบียงของเราตรงนี้เนี่ยครอบไว้นะคะยาวไปถึงสันหลังคาเลยดังนั้นบริเวณตรงนี้อยากจะออกมารับลมก็ออกมาได้ด้านข้างของเราเห็นไหมคะว่ามันต่ำมากเลยสูงเท่านี้เองอ่ะคุณเท่าเท่าขาอ่อนของฉันเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะก็เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราก็จะก่อขึ้นมาเสริมขึ้นมาให้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะจ๊ะโดยรอบเพื่อกันตกนะจ๊ะ safety safety เป็นไงล่ะเลิศไปล่ะระเบียงข้างนอกก็ยังสามารถมีระเบียงรับลมได้อยู่ปลูกต้นไม้ได้อยู่ข้างในห้องนอนโอ้โห master bedroom สะใจมากเดี๋ยวเราไปสรุปงานข้างล่างกันจ้ะ มาสรุปงานกันหน่อยซิว่าบ้านนี้เราทำอะไรไปบ้างกับโปรเจกต์ที่ สี่สิบหก บ้านรัชดาซอย สี่สิบสอง ของเราเลยจ้ะเริ่มแต่หน้าบ้านเลยจ้ะนี่ไม่ต้องกลัวจ้ะลงรถ ระเบียงข้างนอกที่ต่อเพิ่มเป็นห้องยังมีระเบียงอยู่เหมือนเดิมในบ้านยกพื้นใหม่ปูกระเบื้องใหม่ไซส์ใหญ่ๆไปเลยจ้ะหกสิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบระบบน้ำระบบไฟใหม่แน่นอนหลังบ้านยกหลังคาสูงปรับเป็นโซนห้องน้ำขุดทะลุทะลวงลงถังแซกใหม่อีกละโอ้ยสมรภูมิรบกำลังจะเกิดจ้ะชั้นสองนะจ๊ะก็นี่เลยจ้ะปรับปรุงห้องนอนปรับปรุงห้องน้ำสวยๆนะจ๊ะ ก็คือได้บ้านใหม่เลยอะคุณกับนี่หลังเก่าอายุประมาณสี่สิบปีนะจ๊ะเราจะไม่เห็นสภาพนี้แล้วดังนั้นก็ดูไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะหลังจากนี้ไปอีกไม่กี่เดือนก็จะเสร็จสมบูรณ์และเราจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ Renovate งานยุ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะ bollydesign แปดเจ็ดแปด Facebook TikTok ไอ จี ไปเลยจ้ะแล้วก็ YouTube bollydesign แปดเจ็ดแปด on TV ก็ไปดูด้วยนะจ๊ะภาพเคลื่อนไหวตุ้งติ้งนุ่งนิ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะฝากด้วยโปรเจกต์ที่ สี่สิบหก บ้านรัชดาซอย สี่สิบสอง สวัสดีจ้า